สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส สามเก้าศูนย์ เป็น ไอ ซี ที่เอ่อทำวงจรนับวงจรนับนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมด สอง ชุด จะมีนับแบบ บี ซี ดี กับ Biquinary ค่ะเอ่อถ้าจะต่อเป็นแบบ Biquinary นะคะ เราจะต่อเข้าที่ขา A ซึ่งอยู่ฝั่งนี้ แต่วันนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงการทำงานของ บี ซี วงจรนับแบบ บี ซี ดี ก็คือเราจะต่อเข้าขา B คือขานี้นะคะ
ศูนย์ถึงเก้า
โดยจะนับ ศูนย์ถึงเก้า ซึ่งแสดงออกมาเป็นเอ่อสี่บิตค่ะ
โอเคครับ คราวนี้ก็จะมาโชว์เนาะ
นะคะ
อ่า clock tick
เราต่อขาคล็อกเข้าแล้ว
ปึ๊บ มันก็จะติด หนึ่ง
อ่ะฮะสอง
นี่คือสอง สามสี่
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วพอเก้าก็จะเริ่มกันที่ศูนย์ใหม่เนี่ยครับการทำงานของ
โอเค
ไอ ซี ตัวนี้ที่นับ
ไม่ยากเลย
แบบ บี ซี ดี ครับแค่นี้ครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ